ทุกคนมาลุ้นกันมันจะได้เยอะไหมวันนี้
ทุกคนคะมาดูบุมนี้กันบ้างนะคะ เห็นกันชัดๆเลยนี่ค่ะปลาขาวหางแดงนะคะ แล้วก็มีปลาอามูเล่นะคะ สามารถเอาไปทำปลาร้าปลาส้มอร่อยมากๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ พิมจะพาทุกคนมาทำ อาหาร ปลาส้มปลาร้า
สวัสดีจากสวีเดนค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง ชีวิตสาวไทยในสวีเดนพิมพ์ชนก ฝากทุกคนกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล ชีวิตสาวไทยในสวีเดน สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะพิมจะพาทุกคนนะคะ ไปเอาปลาขาวนะคะ ในหนองน้ำแห่งนี้นะคะ พร้อมกับเรือเล็กๆลำนี้นะคะ ซึ่งมีไต้กงขับให้เรานะคะ ไปเอาปลาขาวหางแดงนะคะ มาทำปลาร้าแล้วก็ปลาส้มนะคะ
มาทุกคนมาลุ้นกันมันจะได้เยอะไหมวันนี้ ว้าวว้าวว้าว ได้เพียบเลยทุกคน โอ้ โหตัวเบลิ่มเลย โอ้ โอ้ อุ้ย ได้ตัวใหญ่เลยค่ะทุกคน โอ้ โอ้ my god อุ้ยยะจ้ะ แน่ฮันบตะ อยู่ตรงไหนล่ะทีเนี้ย บัว
โอ้ว้าว ได้เดี๋ยวตัวปลาขาวตัวใหญ่เลยทุกคน นี่ดู โอ้ว้าวว้าว โอ้ยตัวเริ่มเลย ตกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะมาใส่เธอใหม่ อืม วันนี้นำเสนอมากดู <laughs> ตัวใหญ่เลยอ่ะคนดู นี่อ่ะ ดงแดงแดงแดงดงแดงอองดงแดงออง หูยตะกี้นะคะทุกคนตัวใหญ่กว่านี้อีกตกลงไปเลยเดี๋ยวตอนเย็นเรามาใส่ใหม่อีกค่ะ ไปค่ะขึ้นฝั่ง โอ้ย ตกอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งคนตัวใหญ่เหมือนกันโอ้ย ทุกคนดู นี่ ดูดูปลาขาวนี่ ตัวใหญ่ๆทุกคนนี่ ตรงตรงตรงเด้งตรงตรงเด้ง เดี๋ยวตอนเย็นนะคะจะพาเพื่อนๆมาใส่ใหม่นะคะใส่สองหลังนี้แหละ ได้ปลาส้มไปฝากพี่วันแล้วนะคะมาดามบ้านนาสวีเดนแล้วก็ ไปฝากช่องอีสานสวีเดนด้วยนะคะเพื่อนนุชนะคะแล้วก็ไปฝากพี่มนนะคะเพื่อนที่ทำงานพี่ พี่สาวน้องสาวใจดีทุกๆคนนะคะที่ทำให้วันนี้ฉันมีช่อง Youtube นะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่พิมพ์ เอาปลาทำปลาร้าขายที่สวีเดนนะคะ ทุกคนดูสิ ตัวใหญ่มาก มีไข่แน่ๆเลยทุกคน เธอเป็นอาหารของมนุษย์นะ อืม คนตัวใหญ่มาก <laughs> เมื่อกี้นะคะที่ตกน้ำไปเสียดายมากตัวใหญ่มาก ไต้กงเหมือนรู้นะคะว่าเราอะถ่ายวิดีโอเฮียแกก็จะขับเบาๆ โอ้ยทุกคนปลาเล็กเยอะมากเลยค่ะเนี่ย ไปขึ้นฝั่งกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนนี่ผลงานของวันนี้นะคะ นี่ได้เยอะมากเลยค่ะทุกคนได้เยอะมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราจะมาใส่เพิ่มนะคะ มาใส่เพิ่มแล้วก็ จะได้เยอะกว่านี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวพิมจะให้ดูนะคะ รุ่นนี้แบบ รุ่นนี้แบบสะพรึงมากทุกคนดู แบบ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกคนนี่ดู ดู ดองแดงดองแดงเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพิมพ์จะรอให้มันตายก่อนนะคะ ถึงจะไปทำความสะอาด <laughs> นี่ค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็วิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ มากดติดตามช่องชีวิตสาวไทยในสวีเดนด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้ จัมโบ้มาก ไข่น่าจะเหลืองมากนะคะทุกคนดู ไปค่ะ เมื่อเช้าเนี้ยที่หลุดไปนะคะ ใหญ่กว่านี้อีก เสียดายมากเลย ปีนี้ฉันมีงานทำแล้ว ปีหน้าฉันจะซื้อด่างนะคะ ซื้อด่างใหม่ อันใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อที่ ปีหน้านะคะ พิมจะทำปลาร้าให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลค่ะ หรือสองร้อยโล ให้ดูนะคะทุกคน ของแซ่บ ตอนแรกนะคะ ที่ทำขายเลยนะคะ ตอนแรกประมาณยี่สิบกิโลค่ะทุกคน ตอนแรกก็แบบว่ายังไม่ค่อยมีคนกล้าซื้อเท่าไหร่กลัวไม่อร่อย ทำไปทำมาพอเริ่มทำนะคะ ปากต่อปากปรากฏว่าตอนนี้นะคะ แย่งกันแล้ว แล้วก็มีออเดอร์ไว้แล้วนะคะ ปีนี้หกสิบโลนะคะ แต่ว่าพิมพ์ทำไว้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะคะ ทุกคนดูไข่มันสิ เห็นพี่มนต์แกบอกว่าแก แก แกจะเอาไส้กับไข่ปลานะคะ พิมก็เลยจะ ทำให้มันสวยๆสะอาดสะอาด น่ากินไปให้แกนะคะ เดี๋ยว แกบอกว่า ที่บ้านแกมันมีกินแบบที่มันเป็นลูกโป่งว่าเป็นหมกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย พิมก็ไม่รู้นะคะ อื้อหือ ทุกคนเอ้ย ทอดกรอบๆ อร่อยฟินมาก บ้างให้มันน่ากินนะทุกคน นี่ เต็มฝ่ามือเลยทุกคนดูสิคะ นี่ จัมโบ้อีกหนึ่งตัว